สวัสดีครับ Mr. Tom Channel ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมากันที่ จตุจักรครับ ผมจอดรถอยู่ที่ จตุจักรกรีนนะฮะ เดี๋ยว หลบรถกัน กำลังจะเดินไปที่ สวนจตุจักรนะครับเดี๋ยวก่อนเดินไปเดี๋ยวแวะชม ร้านพวกนี้ไปก่อน อันนี้น่าจะไม่ใช่เวลาเปิดเขานะฮะก็เลยดูแบบเหงาๆหน่อย บอยจอร์ดโคขุนแล้วก็ ร้านสนามเด็กเล่นนะครับ โอ้ชื่อร้าน เด็ดขาดมากเลยฮะ เข้าโค้งขับนะ อ๋อตรงนี้ก็เป็นเหมือนย่านของ แบบ พวกผับอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ดูของแต่งร้านสวยครับ มีเป็นโต๊ะไม้แบบคลาสสิกคลาสสิกเลยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็กะจะเดินตามเข้าไปเนี่ยผมก็ไปไม่ถูกเหมือนกันไม่เคยมาจอดรถตรงนี้นะ นานๆก็เข้าทีครับกรุงเทพ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันเนาะว่ามีอะไร โอ้นั่นก็จัดบรรยากาศแบบเหมือนแบบสมัยเราเรียนหนังสือนะ โอ้เท่อะ ครับ เข้าไปข้างในกัน กุ้งถัง JJ Green นะ คงจะเปิดช่วงเย็นนะมั้งตอนนี้ อ้าว พวกหายไปไหนหมดเลยผมไม่รู้จะไปตามใครแล้วเนี่ย จะลงไหมเนี่ยผมเนี่ย อ๋อเขาต้องเดินเข้าไปทางด้านโน้นครับ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเนาะ ที่ติดกับจตุจักรใช่ไหม เข้าไปข้างใน เดี๋ยวตรงนี้พอผมเดินไปถึง เดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันครับ ตอนนี้มาเจอ JJ Mall แล้วครับเดินมาหน่อยนึง ก็ ถึงแล้วฮะ ตรงนี้ก็มีจุดจอดรถ อยู่อีกนะฮะ แต่ทีนี้ GPS มันพาผมมาตรงนี้ ผมก็เลย ต้องไปจอดตรงนู้นนะฮะเดินหน่อยฮะแต่ก็ไม่ได้ไกลมาก มันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของจัดJJ Green เหมือนกันนะเพราะป้ายก็เขียนบอกอยู่นะว่า JJ Green นะฮะ รถก็เข้ามาเดี๋ยวข้าม ทางม้าลายหน่อย คือ ตอนนี้มันก็เป็นส่วนไหนไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมจำทางออกไว้ก่อน อ๋อนี่คือสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ อ๋อตรงนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวเวลาขากลับก็จะกลับมาทางนี้เนาะ อ๋อผมมาในส่วนของพื้นที่ที่เป็น ขายพวก สัตว์นะครับ จะมีเป็นพวกปลาถุง นะฮะ ปลาถุงแล้วก็พวก ของที่ใส่ไว้ในตู้ปลาครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกหิน พวก เปลือกหอยนะเอาไว้แต่งตู้เนาะ ครับ ครับ มีขนมจีบด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเพลินเนาะ วันนี้ วันอาทิตย์นะครับ ของเดือนมีนาวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเช็คดูกัน วันอาทิตย์ที่12นะครับ ก็ คนเยอะฮะไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นพวกสัตว์นะฮะ นี่มี อีกัวน่า แต่ก่อนผมเลี้ยงไม่รู้ใครขโมยไปก็ไม่รู้นะฮะ น้องหมานะ โอ้ นี่เป็น อโลวาน่าใช่ไหมใส่ถุงอยู่นะ น้องหมา หมอสีก็มีนะฮะ ตอนนี้กำลังมาเลยจุ้งครับจุ้ง ครับ กุ้งปูมีหมดฮะ ปลากัดเนาะ นี่ก็เป็นพวกเป็ดไก่นะฮะ สีมันเหลืองสวยน่าดูเลย
นั้นรอวันเลย
ซ้ายมือนั่นแหละเดินนิดหน่อยนึง
ค่าตัวพวกมึงมากกว่าค่ากูเลยอีกละ
ค่าที่อันนี้ดำไม่เอาทุนจากพี่เบิร์ดอ่ะ
ก็ ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวกันเยอะครับที่นี่ เขาบอกว่าเป็นตลาด นัดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่รู้ข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปหรือยังนะฮะ
เป็นผ้านี่ไง เป็นผ้าแบบผ้า ยังเอามันคะแนนมันจะตนนุ้ย
นี่ก็เป็น โซน ของกินครับ นี่เป็นพวกข้าว พวกของดองต่างๆ ก็มี จุดที่บอกว่าห้ามถ่ายรูป <laughs> เยอะเลย ผมก็ไม่ไปถ่ายของเขาแล้วกันนะฮะ ก็เดินผ่านๆแล้วฮะถ่ายวิดีโอผ่านๆเนาะ พวกน้องแมวอ่ะลองไปซอยนี้บ้าง ก็ไม่รู้นะฮะสุ่มๆเดินเอาเลยนะครับ สุ่มเดินโอ้โหปลาทองอ้วนๆนะ ก่อนหน้านู้นมาซื้อตัวสายจูงของน้องหมาไปนะครับ ก็ได้จูงอยู่ไม่เท่าไหร่อะฮะ ร้านก็จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนนะฮะ โอ้มีน้องเต่า เดินไม่ถูกครับมันเยอะไปหมด เรามาดูเป็นน้องแมว โอ้โหแต่ลายสวยมาก
ไม่ที่ไปแล้วปกติจะซื้อลายหมา
พวกนี้น่าจะเป็นแมวที่ต้องอยู่ในห้องแอร์หรือเปล่า เพราะขนก็หนาเนาะ นี่เป็น
เดินขวางลูกค้าอีกไม่ให้ไปแล้วเลย
นี่ก็เป็นพวกของแต่งบ้านนะฮะ โอ้โหอลังการมากเลย โอ้ 450,000นะฮะอันนี้โอ้โห ขอเป็นลมแป๊บหนึ่งได้ไหม มีซอยของแต่งบ้าน แต่งสวนต่างๆนะครับ บางทีก็น่าจะเอาไว้ในโรงแรมเนาะถ้าประมาณเนี้ยเนาะ น่าจะเป็นพวกทองแดงหรือทองเหลืองนี่แหละมันถึงมีราคาสูง เอ๊อยู่ตรงไหนเอ่ยจตุจักรเอาท์เล็ตอ๋อเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดูหน่อยไหม อ่ะ เขาน่าจะไม่ให้ถ่าย วิดีโอเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนเนาะ สรุปว่าเมื่อกี้ไม่ได้เดินเข้าไปดูใน เอาท์เล็ตเรานะครับ ขี้เกียจข้ามฝั่งไป เดินฝั่งนี้ดีกว่า นะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปใน JJ Mall เย็นๆหน่อย รถเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเป็นอะไรที่อย่างวันอาทิตย์ด้วยนะ คนเยอะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับถูกหรือเปล่านะฮะเนี่ย แป๊บๆเที่ยงนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเอาของที่ว่าผม อยากจะได้แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกลับแล้วครับ อยู่ไม่นาน อันนี้โซนของกินครับถ้าใจไม่นิ่งจริงเนี่ย เดินผ่านไม่ได้แน่ นะฮะ กินเยอะครับ มีทั้ง โอ้ยหลายหลากเลยบะจ่างก็มี เป็นพวก หมูเค็ม หมูชิ้นก็มี นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอ้น้องเป็นไงฝีมือด้วยนะ เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะครับน่าจะถ่ายไม่ได้ ได้ของเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วครับ แป๊บๆก็ จะบ่ายแล้วฮะ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย ไม่รู้ กินอะไรดี เดี๋ยวต้องเดินผ่านซอยนี้กลับด้วย นะ มีน้องตีระนาดอยู่คนหนึ่งข้างหน้าห้างเลยครับตีฝีมือดีนะดูเลย อะไรดี
ชิมแล้วโชคดีชิมแล้วโชคดี โชคดีตอนบ่ายเลย
ชอบบรรยากาศนะสนุกสนานดีนะ หลายหลาก มีเป็นสลักแขกด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องเบี่ยง ไปละไม่งั้นไม่ได้ไป
คืออะไรข้าวเหนียวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวไก่
ยังไม่รู้เลยจะไปออกทางไหนเนี่ยฮะเดี๋ยวลองเดินสุ่มๆกลับทางเดิม จริงๆแล้ว เมื่อกี้ผมถือว่า เดินจตุจักรน้อยมากเลยนะฮะเดินแค่สวนสัตว์เลี้ยงเอง โอ้โหสวย เดินแค่สวนสัตว์เลี้ยงเองนะฮะแล้วก็ออกมาตรง JJ Mall แล้วก็จริงๆจุดประสงค์ก็จะมาที่ JJ Mall เนี่ยแหละฮะ แล้วก็ มันใกล้กับตัว ตลาดนัดจตุจักรด้วยก็เลย แวะนะครับ ขากลับนี่เดี๋ยวน่าจะวนไปทางเดิมนะฮะอาจจะมี เข้าซอย ใหม่ๆหน่อย เดี๋ยวเข้าตรงนี้เลยแล้วกันไม่รู้มันทะลุกันหรือเปล่า ก็ เป็นของแต่งบ้านนะไม่รู้ก็เอาอะไรมาประกอบกันโอ้โหมันสวยมากเลย นี่ ตอนผมไปทะเลก็ไปเจอไม้พวกนี้แต่ก็ไม่มีแนวคิดว่าจะมาทำเป็นอย่างนี้ได้นะ ทำ สวยดี คือมันเป็นของประมาณว่ามันเป็นแนวคิดนะครับ งานศิลปะนะ ราคาเลยอ่ะมันจะแพงนิดหนึ่งนะฮะ เพราะมันไม่ได้แบบเข้าเครื่องจักรแล้วก็ปั๊มปั๊มออกมาเป็นชิ้นเอานะ ตอนแรกผมก็เคยสงสัยอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไม ของบางอย่างเนี่ย ดูแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องนะมันคืออะไร ไปไปมามาแพงซะงั้นนะฮะ ก็เป็นพวก ซอยของแต่งบ้านอยู่เหมือนเดิมซอย เมื่อกี้เข้าไปซื้อของใน JJ Mall ท่านเดินออกมาตรงนี้แล้วมาเจอของชิ้นเดียวกัน ที่ราคาถูกกว่านี่ผม <laughs> เซ็งเลยนะเนี่ย แต่ก็ธรรมดาฮะมันก็ส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเวลาซื้อของมาแล้วก็มาเจอของถูกกว่า นะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะซื้อมาละ อ๋อนี่ร้านหมูตรงนี้100 กรัม 80 บาท แต่นุ่มมากเลยแต่ก่อนกินไปละ นุ่มอร่อยนครปฐมนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องหมูอยู่แล้ว เดินในซอยอย่างนี้บ้างเนาะ เพลินนะ เอามันแนบหน้าอกแล้วมันจะซูมเองฮะ เลยถือแบบลอยๆกล้องอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปปรับในโปรแกรมก็
咦？我剛剛賣方枕嗰間喺度㗎。
กระเป๋าก็เป็นอะไรที่ ยอดนิยมสำหรับนักเดินทางเหมือนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ดีกว่า โอ้โหคนแน่นจริงๆครับ
但有一张其他人有一点不太好。
走了。
猫口跟我们逛吧。
我实在走不动了，这里我都没什么兴趣。
คือมาเดินอย่างเงี้ยก็เกิดไอเดียเหมือนกันนะฮะ คืออย่างพวกของแต่งบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ พอเราดูแล้วมันประมาณว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วมันก็ ไม่มีอะไรนะ แค่มีหัวพริกแกงหน่อย แต่จริงๆแล้ว <laughs> มันยากตรงเรื่องพริกแกงนี่แหละครับ
太多了，来，你们往后面退一点，就不要把路都
就是抓拍就好。
来来来，别把路给挡住了，他们要过去。
ก็จะเป็นถั่ วนะครับ หลุดทำเนียนกับเขามาด้วย ทำเนียนไปด้วยนะครับผม เหมือนผมมาเที่ยวประเทศไทยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มากับคณะนี้แต่หน้าผมไม่ให้ <laughs> สีผิวก็ไม่ให้ อ้าว ตอนนี้เดินออกดีกว่าฮะเพราะว่า เดี๋ยวเวลามันจะเนิ่นนาน ผมต้องกลับไปอีกที่หนึ่งอีก อาจจะไม่ทั่วนะฮะวันนี้แต่ก็ถือว่า เรามาดูอะไรแปลกหูแปลกตาหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้มานะฮะ แต่ก่อนจตุจักรก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยฮะที่ผมจำได้นะที่เคยมาสมัยเด็กๆโอ้โหน่าจะสัก20 กว่าปีที่แล้วนู่นเลยอะฮะ
มันสมควรแหละ มันสมควรแหละไอ้ผู้ อย่างนี้เลยอะกลับไหม เที่ยวเก้าอี้มาด้วย ไม่น่าเจอสังคมแย่ๆเลย
ตรงนี้หรือเปล่า ลองดู ให้ดูฮะว่าเมื่อต้นคลิปอะ ที่มีคนมาถามทางผมเนี่ย ผมบอกก็ถูกอยู่ นะฮะ <laughs> ข้างหลังนั่นน่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์เด็กนะฮะเพราะว่ามีรูปสัญลักษณ์เหมือนเด็กอะไรประมาณนี้นะตรงเนี้ยตรงนิ้วผมเนี่ย นะครับ ถือว่าเรามั่วได้ถูก <laughs> เมื่อกี้ดันไม่ได้กดบันทึกวิดีโอมาฮะซื้อขนมโตเกียวมาโอ้เสียดายคุยกับแม่ค้าสนุกเลย นะเขาบอกว่าคนเยอะครับ วันนี้แม่ค้าก็บอกว่าแม่ค้าก็ร้อนด้วย <laughs> นะฮะ แต่ดันลืมถ่ายคลิปวิดีโอเดี๋ยว เอาไปกินเพราะว่าตอนนี้บ่าย5 นาทีแล้วผม ยังไม่ได้กินอะไรเลยฮะ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไปได้ก่อน สงสารคนเข้ามาแบกนะฮะเดี๋ยวเขาจะแบกไม่ไหว ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปที่รถครับ ยังไงก็จบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ